I am really a super star ฉันนี่แหละคือ super star บทที่ ยี่สิบเก้า ร้านนี้จานไหนแพงที่สุด อาทิตย์ต่อมา จางเย่ถูกรองผู้อำนวยการของช่องวรรณกรรมสั่งให้หยุดพักผ่อน ความจริงแล้ว หัวหน้าแทบจะร้องไห้ขอให้เขาหยุดพักเป็นเวลาสองวันด้วยซ้ำ ทำไมน่ะหรือ นี่เป็นเพราะจางเย่เล่นทำงานไม่หยุดไม่หย่อนตลอดทั้งอาทิตย์ ทุกวันเขาจะจองห้องอัดไว้ในช่วงกลางวัน หรือหากจองไม่ได้นานเท่าที่ต้องการ เขาก็จะไปจองช่วงกลางคืนต่อ ชายหนุ่มไปขอกุญแจจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะสามารถทำงานล่วงเวลาได้ในยามดึก ตอนนี้เขาอัดเรื่องคนขุดสุสานไปมากกว่า ห้าสิบ ตอนแล้ว หากนับรวมกับตอนที่อัดไปก่อนหน้านี้ เท่ากับว่าเขาอัดมันเสร็จไปมากกว่า หกสิบ ตอน ซึ่งถือว่าใกล้จะจบเรื่องอย่างพอดิบพอดี ระหว่างนี้ รายการที่ออกอากาศไปได้ให้ค่าชื่อเสียงแก่จางเย่รวมถึง สองแสน จุด และเมื่อรวมกับบทกลอนของเขาที่แพร่กระจายไปในสื่อออนไลน์ทั่วไป ทำให้ค่าชื่อเสียงของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนเป็นประมาณ สามแสน จุด จางเย่ใช้มันซื้อแคปซูลความทรงจำ สาม เม็ด เพื่อที่จะได้นั่งทวนเรื่องคนขุดสุสานในส่วนที่เหลือได้ ตลอดเวลาในการอัดรายการ ชายหนุ่มได้ทำโดยปราศจากสคริปต์โดยตลอดเวลา และไม่สะดุดแม้แต่คำเดียว ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันนี้ ทำให้ทุกคนเริ่มเคยชินกับความสามารถขั้นเทพไปเสียแล้ว จากตื่นตระหนกเปลี่ยนเป็นประทับใจ จากประทับใจเปลี่ยนเป็นประหลาดใจ จากประหลาดใจเปลี่ยนเป็นเคยชิน สุดท้ายทุกคนต่างเคยชินกับความสามารถอันตื่นตะลึงของจางเย่ไปเสียอย่างนั้น เหลืออีกเพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นก่อนที่เรื่องคนขุดสุสานจะจบลง ในโลกเก่าของจางเย่ สถานีวิทยุพากย์เสียงเรื่องคนขุดสุสานหลังจากหนังสือได้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้ว ซึ่งยาวประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตอน สงสัยกันใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมเขาถึงอัดไม่ถึง หนึ่งร้อย ตอน แล้วก็จบแล้ว นั่นเป็นเพราะในโลกเก่าของเขา รายการเล่าเรื่องผีที่มีชื่อเสียงว่าเรื่องพิศวงยามค่ำคืนนั้น มีเวลาออกอากาศเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง ทำให้เวลาส่วนของการเล่าเรื่องเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ นาที หรือน้อยกว่านั้น แต่ในโลกนี้ เรื่องสยองขวัญยามค่ำคืน มีเวลาออกอากาศถึง หนึ่ง ชั่วโมง แถมด้วยความเร็วในการเล่าเรื่องของจางเย่ที่เร็วกว่าคนธรรมดาทั่วไป จึงทำให้จำนวนตอนถูกลดลงอย่างช่วยไม่ได้ ยามเช้า จางเย่อาบน้ำแต่งตัวหลังจากตื่นขึ้นมา การทำงานติดต่อกันเจ็ดวันโดยไม่หยุดพักนั้นทำให้ประสาทของเขารู้สึกล้าไปบ้าง ขนาดตอนที่ชายหนุ่มสูบบุหรี่ยังหาวอดไปด้วย ที่จริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขนาดนี้เลย แต่ทำไมจางเย่ถึงทำงานหนักเช่นนี้งั้นหรอ มีเหตุผลอยู่สี่ข้อ ข้อแรก เขาต้องการให้หัวหน้าเห็นคุณค่าในตัวของเขา อย่างที่สอง เขาต้องการให้ผู้ฟังรักและชื่นชมในตัวของเขา อย่างที่สาม ถ้าเขาอัดรายการเสร็จเมื่อไหร่ เขาจะได้รับโบนัส ส่วนเหตุผลข้อที่สี่น่ะหรอ อืม เหตุผลข้อที่สี่ก็คือไอ้สองข้อแรกนั้นไม่ได้สำคัญเลยยังไงล่ะ หลังจากเช็คยอดเงินเดือนโบนัสที่เข้าบัญชีมาเมื่อวานผ่านธนาคารแล้ว จางเย่ก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลานานแล้ว จึงลงไปชั้นล่างเพื่อไปโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินรีบกลับบ้านทันที พ่อแม่ของเขาอยู่เขตไช่ซื่อโข ซึ่งเป็นย่านกลางเก่ากลางใหม่ ตอนที่ไปถึงจางเย่ก็พบเพื่อนบ้านเก่าแก่ที่คุ้นหน้าคุ้นตา เอ๋ นั่นไม่ใช่จางน้อยหรอกหรือ กลับมาแล้วเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณป้าคนหนึ่งเอ่ยทักทาย จางเย่กล่าวทักทาย อรุณสวัสดิ์ครับป้าโจ ผมแยกไปอยู่เองเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ที่ผ่านมาก็งานยุ่งมาโดยตลอด เลยไม่มีเวลากลับมาเลย ลุงได้ยินมาจากพ่อแม่เราว่า ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่สถานีวิทยุงั้นเหรอ ลุงแก่ๆอีกคนที่กำลังใช้พัดคลายความร้อนพูดขึ้น ที่นั่นก็ดีเลยนะ เป็นหน่วยงานรัฐด้วย เพราะฉะนั้นทำให้ดีล่ะ แน่นอนครับ จางเย่พูดคุยสัพเพเหระกับพวกเขาสักพักก่อนขึ้นไปชั้นบน ชายหนุ่มกดกริ่งประตู แม่ของเขาเปิดประตูด้วยท่าทีที่ไม่สบอารมณ์ ผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนแล้ว ยังกลับบ้านถูกด้วยเหรอ จางเย่ยิ้มอย่างประจบประแจง ผมรอให้การงานมันไปได้ดีก่อน ถึงค่อยกลับมาบ้านนี่ไง พ่อล่ะ วันนี้ก็ได้หยุดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ พ่อเราน่ะเหรอ นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นั่นไง แม่เขาพลางพูดเขี่ยรองเท้าแตะส่งไปให้ชายหนุ่ม จางเย่ก้มลงไปสวม ก่อนเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น เขาเห็นพ่อของเขานั่งอยู่บนโซฟากำลังอ่านหนังสือปักกิ่งไทม์ พ่อ ผมกลับมาแล้ว พ่อแม่สบายดีหรือเปล่า พ่อของจางเย่ไม่ใช่คนที่พูดมากนัก ก็ดี งานเป็นยังไงบ้าง จางเย่ยิ้มกลิ่ม ดีเหมือนกัน เงินเดือนเดือนนี้ออกแล้ว รวมไปถึงโบนัสก็ได้ทั้งหมด หมื่นแปด อะไรนะ แม่จางเย่หูผึ่ง จากที่หงุดหงิดอยู่เปลี่ยนเป็นอารมณ์ดีทันควัน ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ ลูกยังอยู่ในช่วงทดลองงานไม่ใช่หรอ ตามระบบไม่น่าจะได้มากมายขนาดนี้นี่นา จางเย่กล่าวอย่างอารมณ์ดี เงินเดือนจริงๆน่ะไม่เยอะหรอก แต่ที่เยอะนี่โบนัสทั้งนั้น ห้าพันหยวนได้มาเพราะรางวัลพิเศษ ส่วนอีกแปดพันนี่เพราะว่าผลงานดียังไงล่ะ พอรวมๆกันแล้วทั้งหมด เงินผมก็เลยมากแบบนี้ไปเลยน่ะแม่ ลูกของฉันเก่งจริงๆ แม่ของจางเย่กล่าวด้วยความยินดี เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าลูกฉันไม่ธรรมดาน่ะ พ่อของเขาพูดราวกับว่ามันเป็นเรื่องปกติ อย่าไปโอ้อวดมากนักล่ะ มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเสียหน่อย แม่จางเย่หันไปมองชายหนุ่มแล้วเอ่ยขึ้นมา ดูที่พ่อเราพูดสิ รู้หรือเปล่าว่าพ่อเราน่ะ นั่งฟังรายการของเราทุกคืนเลยนะ ขนาดบางครั้งแม่บอกให้หรี่เสียงหน่อย ก็ยังไม่ยอมเลย แล้วก็ในรายการที่ลูกใช้กลอนช่วยเด็กสาวคนนั้น พ่อก็ฟังเหมือนกัน แถมยังชมด้วยนะว่ากลอนลูกนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แล้วก็นั่งจดมันไว้ เฮ้อ นี่แม่ยังไม่เข้าใจเลยว่ากลอนลูกมันหมายถึงอะไรกันน่ะ สีหน้าของพ่อเขาเปลี่ยนไป นี่เธอจำเป็นต้องพูดมากขนาดนั้นด้วยหรือไงเนี่ย แม่จางเย่แค้นเสียงหัวเราะ ฉันก็แค่เล่าความจริง เธอจะมาจ้องอะไรกันล่ะ คิดว่าจ้องเป็นคนเดียวหรือไงหืม จางเย่หัวเราะ การที่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวถือเป็นการให้กำลังใจได้ดีที่สุดแล้ว จากนั้นจึงกล่าว นี่จะบ่ายอยู่แล้ว แม่พ่อไม่ต้องทำอาหารหรอกวันนี้ ไปหาอะไรกินกันข้างนอกกัน นี่เป็นเงินเดือนเดือนแรกของผม เดี๋ยวผมจะเลี้ยงอาหารดีๆเอง ไปกันเถอะ แม่ของเขากล่าวอย่างมีความสุข ได้สิ แม่อยากให้ลูกเลี้ยงอยู่แล้วล่ะ พ่อของเขาดูเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ประมาณว่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายไปมากนัก เพราะว่าฐานะบ้านเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ถูกจางเย่และภรรยากึ่งดึงกึ่งลากออกไปเสียก่อน หลังจากออกมาแล้ว แม่ของจางเย่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีร้านอะไรดีๆอยู่ใกล้ๆบ้าง จางเย่เอ่ยถาม นั่นแม่ทำอะไรน่ะ แม่ก็ดูรีวิวออนไลน์นี่ไง นี่เพื่อนร่วมงานแม่เพิ่งสอนมาเลยนะ จากนั้นเธอจึงเริ่มเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นลงอย่างเงอะงะ จางเย่มองไปที่แม่ของเขาอย่างไม่เชื่อสายตา รีวิวออนไลน์เนี่ยนะ เชยไปแล้วแม่ นี่มันปีอะไรแล้ว ที่แม่ทำมาทั้งหมดมันทั้งไม่แม่นยำแล้วก็ไม่ได้อ้างด้วยกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์เอาซะเลย ดูผมนี่ จางเย่หยิบปากกาสำหรับเซ็นชื่อขึ้นมา และโยนมันขึ้นไปบนอากาศ หลังจากที่มันตกลงบนพื้น เขาชี้ไปยังร้านอาหารฝรั่งตามข้างถนนที่ปลายปากกาชี้ไป ร้านนั้นแหละ อร่อยแน่นอน แม่จางเย่ พ่อของเขากล่าว นี่ลูกก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมาแล้วนะ ยังมาพึ่งไสยศาสตร์อีก จางเย่ยืนกรานอย่างหนักแน่น เชื่อผมสิ ร้านนั้นจะต้องเยี่ยมแน่นอน ผมไม่เคยพลาดเรื่องการเสี่ยงทายจากการโยนของมาก่อนนะ ไม่งั้นผมจะได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษมาได้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะ จริงไหม ร้านอาหารขนาดปานกลางมีลูกค้าอยู่มากพอสมควร พนักงานเสิร์ฟนำทั้งสามคนไปยังโต๊ะด้านหลัง บริกรสาวถามอย่างสุภาพ ทั้งสามท่านจะรับอะไรดีคะ แม่ของเขากล่าวอย่างสบายๆ ลูกสั่งก็แล้วกัน แต่อย่าสั่งอะไรแพงไปมากล่ะ มันไม่จำเป็นหรอก จางเย่พยักหน้าตอบรับ เงินเกือบสองหมื่นทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเป็นเศรษฐีน้อยเลยเชียว มีเงินเยอะแยะไว้ทำไม ไม่เอาไว้ใช้อย่างนั้นหรอกเหรอ ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้เขาเป็นบุคคลสาธารณะแล้วด้วย จะกินอะไรก็ต้องมีระดับหน่อย ชายหนุ่มถามอย่างมั่นใจ ร้านนี้จานไหนแพงที่สุด บริกรสาวพูดอย่างประหลาดใจ แพงที่สุดงั้นเหรอคะ จางเย่ผงกหัวตอบรับ ใช่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจ บอกมาได้เลย บริกรสาวจึงตอบไป ปลาจีนน้ำลึกทอดจะแพงกว่าอย่างอื่น ขายตามน้ำหนักค่ะ หลังจากทำเสร็จก็สองร้อยถึงสามร้อยได้ ใช่แล้ว ยังมีหอยเป๋าฮื้อด้วยนะคะ ตัวละร้อยยี่สิบ จะรับกี่ตัวดีคะ จางเย่ดีดนิ้วพลางสั่ง ดีมาก ดีจริงๆ งั้นเอาไก่ผัดมะม่วงหนึ่งจาน หมูทอดกระเทียมหนึ่งจาน แล้วก็ข้าวสวยสามถ้วย แค่นั้นแหละ บริกรสาวแทบจะกระอักเลือดออกมา เธออุตส่าห์นำเสนอไปตั้งมากมาย แต่กลับไม่สั่งเนี่ยนะ หลังจากบริกรสาวจากไป แม่ของจางเย่พูดอย่างอับอาย ไม่เอาแล้วไปถามเขาทำไม จางเย่ไอกลบเกลื่อน ก็ผมไม่คิดว่ามันจะแพงเวอร์ขนาดนี้ อีกอย่าง แม่ไม่ใช่เหรอที่บอกว่าไม่ต้องสั่งของแพง เรายังต้องใช้จ่ายอื่นๆอีกนะ จะสุรุ่ยสุร่ายได้ยังไงกัน แม่ของเขาพูดอย่างขุ่นเคือง เจ้าลูกขี้งก พ่อของเขาขัดขึ้น ไม่ใช่จำมาจากเธอหรือไง แม่ลูกคู่นี้นี่ เกิดมาหน้าเงินไม่ต่างกันเลย และแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิยายเรื่อง I am really a super star ฉันนี่แหละคือ super star บทที่ 29 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ